พังนะครับรถล้มมาแตกไม่ได้เปลี่ยนสักทีผมไปได้มาแล้วครับนี่เดี๋ยวไปดูในกล่องกันเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นกระจกของกลุ่มของตระกูล Honda นะเพื่อนๆมันสามารถใส่ได้กับรถทุกรุ่นนะของ Honda นะแล้วเกลียวเนี่ยมันเป็นเกลียวที่ขนาดเดียวกันกับของเดิมเลยนะตัวเกลียวเนี่ยนี่เลย เพื่อนอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ย นี่เป็นประแจเบอร์สิบสี่นะครับก็ขันเลย ที่ตัวตัวตรงนี้เขาจะมีบอกอ่าข้างเห็นไหมเพื่อนๆเนอะแป๊บนึง มันจะมี L กับ R เนี่ย L เนี่ยเป็นซ้ายนะครับ R เป็นขวานะเดี๋ยวเราไปถอดกัน ใช้ประแจเบอร์สิบสี่หมุนออกเลยนะเพื่อนๆมันทำง่ายเราทำเองได้นะครับ แค่นี้ ประแจเบอร์สิบสี่หมุนเลยนะครับทั้งสองข้าง หมุนออกเลย ก็ออกแล้วนะครับตัวที่มันแตก ตัวที่มันแตกนะพอดีผมรถล้มไงหมาตัดหน้าก็เลยว่าเปลี่ยนไปเลย นี่เป็นข้าง R R นี่อยู่ขวานะแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เกลียวเขาจะพอดีกัน ไอตอนเราหมุนเข้าไปทีแรกเราเราต้องระวังนะ เราอย่าให้มันปีนเกลียวนะครับเนี่ย นี่ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งอีกทีนึง แล้วทีนี้ก็อีกข้างหนึ่ง ก็ใส่เข้าไป ระวังตอนแรกนะตอนแรกๆอย่าไปฝืนมันมากนะ เดี๋ยวมันปีนเกลียวนะครับ พอได้แล้วก็หมุนเลย แล้วมันก็จะง่ายนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วเราค่อยมาตั้ง มาตั้งกระจกนะครับ ก่อนตั้งอ่ะเราก็หันให้ตรงแบบนี้ อ่า หันให้ตรงแบบนี้ หันให้ตรงเสร็จปุ๊บเราขึ้นคร่อมแบบนี้เลยนะ เราขึ้นคร่อม แล้วเราก็ปรับครับมองดู ให้มันพอดีแบบนี้เสร็จเนี่ยพอเราได้พอดีแล้วเนี่ยเราก็หมุนตัวนี้ลงมา หมุนตัวนี้ลงมาแล้วก็ประแจเบอร์สิบสี่เหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นเบอร์เดิมเลย อ่าแล้วก็ล็อกนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เราได้ที่เราต้องการอ่ะเราก็ ล็อกนะครับ เราก็ล็อกนะแค่นี้เองนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เอายางหุ้มลงมา ก็เอายางหุ้มลงมา นี่แค่นี้เองนะเสร็จแล้วเนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับการเปลี่ยนกระจกมันมันง่ายนะ ไม่ยากหรอกไป ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับลุงคิ้วหนาพารีวิวนะให้สู่ สี่พัน ซับไปด้วยกันไป ยังไงก็ฝากด้วยนะเปลี่ยนกระจกเปลี่ยนเองได้แล้วไม่แพงด้วยไป